ข้าวเจ้านี้ดีจัง สงสัยต้องอุดหนุนบ่อยๆแล้ว พี่วา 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 อะไรวันเสียงดังมาเชียว จะมากินข้าวแกงร้านพี่หรือไง ไม่ใช่พี่วา พี่รีบไปกับหนูก่อนเถอะ ไปไหนวัน ไปก่อนเถอะนะพี่อย่าเพิ่งถาม เออโอเคโอเคแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะ ไม่เป็นไรไปก่อน
สวัสดีครับคุณลุง เชิญด้านในได้เลยนะครับ
อ้าวคุณหญิง สวัสดีค่ะ มาคนเดียวเหรอคะ เชิญด้านในเลยค่ะ
แขกมาเยอะเหมือนกันนะคุณ
ก็ปกติแหละค่ะหยกเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง เขาจะมากันเยอะก็ไม่แปลก
ครับที่รัก
เออ วันนี้ฉันสวยหรือยังคะคุณ
สวยแล้วครับ ในชีวิตผมไม่มีใครสวยเท่าคุณแล้ว
แหม ปากหวานแบบนี้อยากได้อะไรคะเนี่ย
ผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากมายหรอกครับ ผมขอ บี เอ็ม คันใหม่ได้ไหม คันเก่ามันเหมือนจะพังแล้วว่ะคุณ นะครับ นะครับ นะครับ
ได้สิคะ แต่ต้องเป็นหลังจากที่บริษัทหยกได้ร่วมหุ้นหนึ่งร้อยล้านนะคะ
ได้เลยครับ ผมรอได้
สวัสดีบ่าวสาว เป็นไง วันนี้วันงานตื่นเต้นกันไหม
สวัสดีครับ ก็นิดนึงแหละครับ
แหมคุณต๋องวันนี้แต่งตัวมาหล่อเชียวนะคะ
อืมไม่ขนาดนั้นหรอกครับคุณหยก คุณหยกก็พูดไป ชมผมแบบนี้ เดี๋ยวเจ้าบ่าวก็หึงแย่แล้วครับ
ยังไงหยกก็ต้องขอบคุณคุณต๋องมากเลยนะคะ ที่สละเวลามางานแต่งหยกกับแฟน เป็นเกียรติแก่พวกเรามากๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้ทำธุรกิจร่วมกันแล้ว
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ร่วมลงทุนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ของคุณ
ครับ ยินดีครับ
เดี๋ยวเชิญคุณต๋องด้านในได้เลยนะคะ
โอเคครับ
คุณ ฉันว่าคุณน่าจะได้ บี เอ็ม แล้วแหละ
ขอบคุณนะครับ คุณนี่น่ารักที่สุดในโลกเลย ตอนนี้ชีวิตของเรากำลังจะไปได้สวยเลยนะครับคุณ
จริงค่ะ
เฮ้ย
สวยเหรอ สวยมากไหม เดี๋ยว
ว้า ว้ามาได้ไงอะใครบอกวะ
ใครจะบอก มันไม่สำคัญหรอก ไหนบอกว่าไปทำงานไง แล้วนี่อะไร หนีมาแต่งงาน เดี๋ยวเห็นว่าเป็นควายหรือไง
วะคือว่า
<laughs> วานนี่ก็โง่เนาะ หลงเชื่อได้ตั้งนานสองนาน ว่าว่าที่ผ่านมา มันคงไม่มีความหมายอะไรกับเดี่ยวหรอก
คุณคะยายแม่ค้านี่ใครอ่ะ มันเป็นแฟนคุณเหรอ
เออคือว่า
ใช่ค่ะ ฉันเป็นแฟนเขา เราคบ กันมาห้าปีแล้ว คุณรู้ไหมคะ เขาจงใจสวมเขาให้เราทั้งคู่อยู่ อย่าไปแต่งงานกับคนแบบนี้เลยนะคะ
จริงเหรอคุณ
เออคุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
ฉันถามว่าจริงเหรอ คุณใฝ่ต่ำลดตัวลงไปคบกับแม่ค้าแบบนั้นจริงๆเหรอ
เดี๋ยวคือผมก็ไม่ได้อยากคบกับมันนักหรอก ตอนนั้นผมยังเด็ก ผมยังไม่ได้ใช้สมองคิด ผมก็เลยคบคบไปก่อน แค่นั้นเอง ตอนนี้ผมก็ได้เจอคุณแล้ว คุณมีค่าสำหรับผมมากเลยนะ
เดี๋ยว ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้จะให้วารอทำไม
ใครให้แกรอ แกรอของแกเอง ฉันไม่ได้ขอร้องซะหน่อย แล้วอีกอย่างนะ แกก็ก้มดูสารรูปตัวเองซะก่อน สภาพ คบกันมาตั้งนาน เป็นได้แค่แม่ค้าขายข้าวแกง ชีวิตไม่พัฒนา เอาแต่ย่ำอยู่กับที่แบบนี้ ฉันคงอยากทนคบกับแกอยู่นักหรอก
แล้วทำไมไม่เลิกกับฉันให้มันจบๆไปเลยล่ะ จะรอให้ถึงวันนี้ทำไม
ที่ฉันยังไม่ทิ้งเธอ ก็เพราะว่าฉันสมเพชกลัวว่าเธอจะอยู่ไม่ได้ไง สำนึกบุญคุณฉันด้วย
นี่ไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัว นี่คือรางวัลสำหรับผู้ชายหลายใจ
นี่แกกล้าตบแฟนฉันเหรอ แกไม่มีสิทธิ์มาทำที่รักของฉันจำเอาไว้
นี่เธอ เธอหูตาบวมไปหมดแล้วเหรอ เรื่องมันขนาดนี้แล้ว เธอยังจะอยากแต่งอยู่อีกสินะ
ใช่ ฉันจะแต่ง ฉันมีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนเธอ เดี๋ยวเขาไม่มีวันทิ้งฉัน เข้าใจไว้ด้วย
หน้าด้าน หน้าหนา หน้าทน หน้าไม่อาย พี่สาวฉันพูดขนาดนี้แล้ว เธอก็ยังอยากได้ผู้ชายจนตัวซีดตัวสั่น ไม่รู้ถูกรู้ผิด
นี่แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน
ทำไมฉันจะว่าไม่ได้ ในเมื่อพวกเธอกำลังเอาเปรียบพี่สาวฉันอยู่
พอเถอะวัน เลว ฉันก็ลูกมีพ่อมีแม่นะ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
ใช่ ฉันเลว แล้วจะทำไม แกจะทำอะไรฉันได้
หรือว่ามันจะเอาไปฟ้องพ่อมันคะ
เอาสิ เชิญ เชิญขี่ม้าสามศอกไปฟ้องพ่อแกได้เลย เพราะพ่อแกก็คงเป็นพ่อค้าไม่ต่างจากแกหรอก ต่อให้ฟ้องไป ก็ไม่มีปัญญามาเอาเรื่องพวกฉันได้หรอก
ใช่เหรอ เอาเรื่องไม่ได้จริงๆเหรอ
คุณต๋อง
คุณต๋องไม่ต้องตกใจนะคะ คือมีพวกก่อกวนมาป่วนงานแต่งพวกเรานะคะ
ใช่ครับใช่ครับ แต่เดี๋ยวผมจะไล่พวกมันออกไปแล้วครับ
ไม่ต้องไล่ เพราะฉันจะพาลูกสาวฉันกลับเอง
ลูกสาว
หมาย ความว่ายังไงคะ
หมายความว่าไงน่ะเหรอ น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่พี่วาไม่ได้มางานแต่งคู่ค้าคนใหม่ของคุณพ่อ
โอ้ พี่แกเขาไม่มาหรอกวัน รายนั้นนะเขารักร้านยิ่งชีพเขาเนี่ยเหมือนแม่เขาเขาไม่ชอบเข้าสังคมเหมือนพวกเราหรอกลูก
ก็จริงค่ะคุณพ่อ
ไปลูกเดี๋ยวคุณหยกเขารอนะ
เอ้ย คุณพ่อคะ
มีอะไรลูก
หนูว่าหนูลืมล็อกรถแน่เลยค่ะ เดี๋ยวหนูขอกลับไปดูก่อนนะคะ คุณพ่อไปก่อนได้เลย เดี๋ยวหนูรีบตามเข้าไปค่ะ
โอเคลูก รีบตามมานะ
ค่ะ เฮ้ย
ชมผมแบบนี้ เดี๋ยวเจ้าบ่าวก็หึงแย่แล้วครับ
นี่ว่าที่สามีของคุณหยก คือแฟนของพี่วาเหรอเนี่ย
ว้าจะมีพ่อรวยทำไมไม่บอก
มันไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องบอก
ไม่เป็นไรนะลูก แค่ผู้ชายคนเดียว
ค่ะ คุณพ่อ
เออคุณต๋องครับ ผมขอโทษครับ
หยกก็ขอโทษค่ะหยกไม่รู้ค่ะว่าเขาเป็นลูกของคุณต๋อง
เก็บคำขอโทษของเธอไว้เถอะ ต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก และการร่วมลงทุนร้อยล้าน มันก็จะไม่เกิดขึ้นด้วย
คุณแบบนี้ฉันก็แย่แล้วสิ
ไปเถอะลูก กลับบ้านเรากัน
ค่ะ คุณพ่อ หมดเวรหมดกรรมกันสักทีนะ เราไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณต๋อง คุณต๋องคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ว้า ว้า นี่คุณเราจะยังไงต่อดีอะเมียผมยังจะได้อยู่ไหม
เฮ้ยฉันไม่เห็นกระหลกไอ้แดงดา
เอาคุณ
โปรเจกต์ร้อยล้านของฉัน
ท่านประธานเรียกผมมาพบ มีเรื่องอะไรบ้างครับ
พอดีจะมีผู้บริหารระดับสูงที่มาจากต่างประเทศ จะมาคุยงานกับบริษัทเรา ฉันเลยอยากให้คุณต่องจัดอาหารเลี้ยงต้อนรับพวกเขาหน่อย
ได้เลยครับ เรื่องแค่นี้เดี๋ยวผมให้พนักงานจัดการให้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็บอกพนักงานด้วยนะคะ ถ้าอาหารถูกใจ เดี๋ยวฉันมีโบนัสให้
ครับคุณลูกหมู รับรองว่าคุณลูกหมูต้องถูกใจแน่นอนเลยครับ
ค่ะ
นี่เยวา แกจะเอาอาหารอะไรไป present กับผู้จัดการเหรอ
ก็อาหารพื้นบ้านทั่วไปนั่นแหละ
อาหารพื้นบ้านแบบ ข้าวแกงตลาดนัดอะนะ
ก็ประมาณนั้นแหละมั้ง ฉันเห็นว่าเขามาจากต่างประเทศ ก็เลยอยากให้เขาได้ลองอาหารที่มันดูมีความเป็นไทย
โอ้ยแบบนั้นเขาเดินไปตลาดนัดก็มีให้กินแล้ว ฉันว่าฉันจะเอาเป็นอาหารยุโรป เอาให้มันหรูหราเหมาะสมกับฐานะของแขกหน่อย
อืม ก็ดี
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ อ๋อแล้วเรื่องโบนัสเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะยังไงอาหารของฉันก็ชนะขาดอยู่แล้ว ถ้าคิดว่าตัวเองไม่เจ๋งพอ ถอนตัวไปก็ได้นะ ผู้จัดการเขาจะได้เรื่องง่ายๆหน่อย เป็นยังไงบ้างครับผู้จัดการ
ความคิดดีมากเลยนะไอ้จัดจานสวยดูน่ารับประทาน
แน่นอนอยู่แล้วครับผู้จัดการ ไอ้นี่ไปหาสเต็กมาจากร้านดังเลยนะครับ รับรองได้เลยว่าผู้บริหารเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเลยครับ
ดีมากเลยไอ้
ขอบคุณครับผู้จัดการ
แล้วเธอวาลินมีอะไรมานำเสนอ
นี่ค่ะ
อะไรเนี่ยวะ เธอเอาอะไรมานำเสนอเนี่ยเหม็นก็เหม็น
ก็ อาหารพื้นบ้านของไทยเราไงคะ
แบบนี้เขาเรียกว่าอาหารเหรอ นี่มันของสกปรกทั้งนั้น
ฉันไม่คิดเลยนะว่าว่าเธอจะกล้าเอาของแบบนี้มานำเสนอ
แต่ผู้จัดการคะ อาหารที่วาเตรียมมา มันตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ผู้จัดการให้เลยนะคะ
ใช่มันตรงคอนเซ็ปต์แต่มันไม่มีมาตรฐาน ดูอย่างของไอสิเรียบหรูดูแพงดีกว่าของเธอเยอะเลย
แค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าใครจะได้โบนัส
สรุปว่าฉันเลือกของเธอแล้วกันไอ
ขอบคุณมากเลยนะครับผู้จัดการ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ผู้จัดการใช้อะไรตัดสินคะ ว่าอาหารของหนูไม่ผ่าน
ไม่ต้องใช้อะไรตัดสินหรอกแค่มองดูก็รู้แล้วขนาดตัวฉันเองยังไม่กล้ากินเลย แล้วแขกที่ไหนจะกล้ากิน
ผู้จัดการตัดสินแบบนี้มันไม่แฟร์กับวาเลยนะคะ
ทำไมจะไม่แฟร์ เธอฟังนะ หนึ่งกลิ่นมันเหม็นสอง ของมันไม่มีระดับ และสาม อาหารพวกนี้มันเป็นอาหารของคนที่ไม่มีอันจะกินเขากินกัน คนระดับผู้บริหารประธานบริษัท หรือนักธุรกิจเขาไม่กินกันหรอก
แต่ฉันกิน มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะผู้จัดการ เสียงดังไปถึงข้างในเลย
ท่านประธาน เออคือว่า ผมผมกำลังเลือกอาหารที่จะใช้รับรองแขกเราอยู่นะครับ อาหารของคุณวาลินไม่เหมาะที่จะเอามาใช้รับรองแขกของเรานะครับ
ตรงไหนเหรอคะที่ผู้จัดการบอกว่าไม่เหมาะสม
ก็มันทั้งเหม็นไม่ถูกหลักอนามัยแล้วก็ไม่มีระดับด้วยครับ
ไอเห็นด้วยกับผู้จัดการนะครับ อาหารที่เยวาเตรียมมามันบ้านเกินไปครับ แล้วแขกที่มาก็มาจากเมืองนอกเมืองนา ถ้าเอาอาหารแบบนี้ไปเสิร์ฟ ไอว่ามันจะไม่เหมาะสมเอานะครับ
คุณรู้ได้ไงคุณไอซ์ ส้มตำของไทยดังไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ อ๋อ แล้วพวกคุณสองคนรู้อะไรไหมว่าการที่พวกคุณบอกว่าส้มตำเป็นอาหารที่ไม่มีระดับ ฉันว่ามันไม่ใช่เลยนะคะเพราะฉันก็โตมากับส้มตำอาหารที่พวกคุณดูถูกนี่แหละ แล้วการที่คุณตัดสินด้วยความคิดของตัวเองคนเดียวแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอคะคุณผู้จัดการ
ไม่ถูกต้องครับคุณลูกหมู
ก็ใช่ไงคะการที่คุณทำแบบนี้คุณยังขาดคุณสมบัติของการเป็นผู้จัดการที่ดี แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของคุณ ฉันจะออกใบเตือนแล้วอย่าให้มีครั้งต่อไปอีกนะคะ
ครับคุณลูกหมู ผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วครับ
ส่วนคุณคุณไอซ์การเคารพความเห็นต่างมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะถ้าคุณยังไม่คิดที่จะปรับปรุงตัวคุณก็จะทำงานร่วมกับใครที่นี่ไม่ได้หรอกค่ะ
ครับท่านประธาน ไอเข้าใจแล้วครับ
แล้วเรื่องอาหารที่จะใช้เลี้ยงรับรองผู้บริหารจะเอายังไงดีครับ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันจะส่งให้พวกเขาเป็นคนตัดสินด้วยตัวเอง
ได้ครับท่านประธาน นี่คุณวาลี ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่ฉันไปตัดสินอาหารของเธอว่าไม่มีระดับ ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าอาหารทุกจานมันมีคุณค่าของตัวมันเอง
ค่ะผู้จัดการ
ส่วนฉันก็ต้องขอโทษเธอเหมือนกันนะเยวา
อืมฉันไม่ถือสาหรอกไม่ต้องคิดมาก
ขอบใจมากนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น